ดิฉันป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สามจะย่างที่สี่แล้วก็เป็นที่ปากมดลูกขึ้นมาสี่เซนรักษามามาหลายที่หลายแห่งก่อนจะมาเจอตัวนี้หนูอาการอะล่อแร่หมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้วด้วยเหตุผลใดหนูก็ไม่รู้อาจจะด้วยหนึ่งหนูหมดเงิน สองคือว่าหนูอาการเยอะ จนหนูต้องกลับมาอยู่บ้านต้องอาศัยวัดอยู่เพราะว่าไม่มีเงิน แม้กระทั่งจะซื้อผ้าอนามัยยังไม่มีอ่าประมาณปีหกสิบโดยการแนะนำของน้องแฟนแล้วก็พี่หลอกไก่อาสยาม ก็มาเจอตัวนี้ ตอนนั้นอ่ะหนูบอกเลยเลยว่าหนูเหมือนเหมือนตายไปแล้วเพราะว่าหนูนอนอยู่ข้างเมรุที่วัดหนูคิดเลยว่าชีวิตของหนูที่เหลือขอทำบุญก็ได้ให้มันอยู่ มีบุญก่อนที่จะตายนานมันเข้าก้อนที่คอเนี่ยมันเริ่มจะแตกก้อนที่คอมันเริ่มจะแตก อ่า แล้วก็ที่จักแร้ด้วยมันเริ่มจะแตกแตกส่งกลิ่นเหม็นเน่าจนทุกคนรังเกียจไม่กล้ามากินข้าวกับหนู เพราะว่าเขาหาว่ามันเหม็นเน่าเป็นหนองแล้วมันเหม็นมาก ตรงนั้นมันเหม็นจนเขารังเกียจหาว่าหนูมัน แบบเป็นโรคร้ายอะค่ะทานไปประมาณสามชุดก้อนที่คอเนี่ยมันเริ่มยุบ มันเริ่มยุบยุบแล้วก็ทีนี้ หมอถามว่าก้อนเนื้อมันหายไปไหนหนูก็บอกหมอหมอบอกว่า ทำอะไรมาไหมบอกไม่ทำอะไรทั้งนั้นหมอบอกหนูบอกว่าหนูทานเซอร์นิตินมา หนูทานเซอร์นิตินเนี่ย ก้อนเนื้อสี่เซนที่มันมันงอกออกมาในมดลูกอ่ะ มันขับมาเป็นเนื้อเลย ขับมาเป็นเนื้อจริงๆหนูจะโทรหาน้องแฟร์ว่าแฟร์นี่มันมีเนื้อออกมานะมันเป็นเนื้ออะไรมันมันมันเหมือนกับเป็นเนื้อขาวๆอ่ะเป็นเนื้อเลยมันแต่ว่าไม่ใช่มันขับเป็นก้อนมันขับอะไรมันขับมาทุกวันนะวันละนิดวันละนิดวันละนิดมันขับมาออกเป็นเนื้อเลยติดคือออกมาเลยก็เลยคิดว่าเฮ้ยแฟร์นี่มันเนื้ออะไรนี่มันออกมาเนี่ยแฟนว่าพี่รุ้งกินไปเหอะใจเย็นๆลองทานดูก่อนทานไปเรื่อยๆนะไม่ต้องตกใจนะหมอยังงงเลยว่าไม่ได้ผ่าตัดไม่มีแผลร่องรอยการผ่าแล้วเนื้อมันหายไปไหนหนูบอกเนี่ยตัวนี้เลย เซอร์นิตินก้อนเนื้อมันหลุดไปที่ว่าไม่ต้องผ่าเลย แล้วก็บอกไว้เลยว่าแผลต่างๆตรงนี้ที่มันมีร่องรอยอยู่ยุบหมดเลย
Wow.
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.